สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ เป็นการอ่านแบบทั่วไป หัวข้อในวันนี้ก็คือแนวโน้มในเรื่องของการเงินนะคะ ในเดือนมกราคม 2567 จะเป็นอย่างไรนะคะ เรามาดูกันนะคะ ขอไพ่ใบที่1ค่ะ Radiant ขอไพ่ใบที่2นะคะ ขอไพ่ใบที่3ค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะ ได้ไพ่Page of Cups ได้ไพ่ Six of Pentacles ค่ะ แล้วก็ได้ไพ่ Eight of Swords แอนขอ clarify Page of Cups ค่ะ clarify Page of Cups ค่ะ clarify Hangman clarify Eight of Pentacles ค่ะ ได้ The Magician นะคะ clarify Six of Pentacles ค่ะ clarify the High Priest clarify Eight of Swords ค่ะ clarify Seven of Pentacles นะคะ clarify Queen of Pentacles ค่ะ clarify Death ค่ะ โอเคค่ะ จากหน้าไพ่เนี่ยไพ่มาออกมาบอกแอนนะคะว่าตอนนี้เนี่ยคุณกำลังมุมานะทำงานอย่างหนักนะคะ เพื่อให้สามารถผ่านพ้นวิกฤตในเรื่องของการเงินไปได้นะคะ แล้วก็ในสถานการณ์การเงินอันนี้เนี่ยจะมีคนหยิบยื่นโอกาสค่ะ จะมีการเข้ามาช่วยเหลือคุณในเรื่องของการเงินนะคะ สิ่งที่คุณทนทุกข์อยู่ในเรื่องของการเงิน ซึ่งเป็นแอนมองว่าเป็นระยะเวลาที่ค่อนข้างนานมาแล้วนะคะ เพราะได้ไพ่แฮงแมน ภาวะที่เราเจอในเรื่องของการเงินตอนนี้เนี่ยมันจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือนะคะ มันจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะคะไพ่ออกมาบอกว่าไม่ต้องเครียดนะคะ สิ่งที่คุณต้องทำก็คืออะไรก็ตามที่คุณลงมือทำอยู่ในตอนนี้ให้เดินหน้าต่อแล้วก็ทำต่อนะคะ ไม่ต้องกังวลเพราะว่าท้ายสุดแล้วเนี่ยจะมีคนหยิบยื่นโอกาส หรือว่าหยิบยื่นความช่วยเหลือในเรื่องของการเงินให้คุณนะคะสิ่งที่ไพ่บอกต่อคือได้ไพ่เดธไพ่เดธหมายถึงว่าสิ่งร้ายๆต่างๆ ในเรื่องของการเงินนะคะ มันจะจบลงค่ะ แล้วคุณจะได้มีความสุขนะคะ แล้วก็สุขสมหวังนะคะ ในเรื่องของการเงิน แล้วก็ในเรื่องของการค้าหรือว่าธุรกิจเนี่ยก็จะมีความมั่นคงมากขึ้นนะคะ ยังไงแอนเปิดไพ่ spiritual ให้เพิ่มเติมนะคะ สักครู่ค่ะ ค่ะ เรามาลองดูกันนะคะว่าไพ่ Spiritual อยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติม ไพ่ Spiritual เนี่ยเป็นไพ่ที่แนะนำในเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะ ยังไงแอนขอให้1ใบนะคะ สักครู่ค่ะ Spiritual คะอยากแนะนำอะไรเพิ่มเติมไหมคะแอนขอ1ใบค่ะ โอเคค่ะ เราได้มาแล้ว1ใบนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า Spiritual อยากแนะนำอะไร ไพ่ออกมาบอกว่า very soon ค่ะ ในเร็วๆนี้เธอจะได้รับคำตอบในเรื่องที่เธอสงสัย นั่นหมายความว่าถ้าเกิดตอนนี้คุณติดขัดในเรื่องของหรือว่ามีปัญหาในเรื่องของว่าจะต้องแก้ไขต่อยังไงไพ่ออกมาบอกว่าในเร็วๆนี้ คุณจะได้รับคำตอบนั้นนะคะในเรื่องที่คุณสงสัยค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ